สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ Double T นำรถดีๆมาให้ทุกท่านชมกันนะครับ วันนี้ผมเอา Mercedes-Benz C-Class ซี หนึ่งแปดศูนย์ First Edition มาดูกันครับว่ารถคันนี้มันดีและมันเจ๋งไงทำไมผมอยากให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของเชิญชมกันครับ ตัวรถผมได้มานี่คือรถที่คันหนึ่งที่ผมเห็นแล้วมันมันกรี๊ดมากอ่ะนี่คือสิ่งที่ดีที่สุด ช่วงในเดือนนี้เลยที่ได้รถคันนี้เข้ามา นี่คือ C Class ครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ปี สองพันสิบเอ็ด นี่คือรุ่นที่เป็น Minor Change รถคันนี้เป็นรถนำเข้า สามสิบสอง นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว สองศูนย์สี่ เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมเห็นในท้องตลาดค่อนข้างเยอะมากเลย แต่จะไปจะมีน้อยคันมากที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ ความว่า Edition หนึ่งเนี่ยความหมายคือตัวด้านบนนะครับจะเป็นหลังคาแก้วนะครับล้อแม็กด้านข้างนะครับก็จะได้ลาย Edition ตัวนี้ นะครับคล้ายๆกับ C Coupe เนาะหลายๆคนจะเห็นว่าถ้าล้อตรงนี้จะเหมือนกับ C Coupe แต่นี่คืออยู่ในรูปทรงของที่เป็นรูปแบบ สี่ ประตู โดยรวมโดยรถสวยมากครับ สีได้เดิม ตัวถังเดิม เครื่องเกียร์เดิม รถสวยจริงๆนะคันนี้อยากให้ทุกท่านได้ลองมาดูกัน ผมบอกยังไงมันเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับ เห็นแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวรถได้เดิมมากนะครับ ไฟท้ายถ้าเป็นรุ่น Minor Change จะเป็นแบบนี้นะ เขียนแบบโลโก้ ซี หนึ่งแปดศูนย์ มีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้วยกันทั้งหมด สี่ จุด นะ สีสวยไหม จะสังเกตนะ รถน่ะมันมีความเสมอของตัวสีครับ ความหมายคืออะไร ความหมายคือเวลารถน่ะถ้าเป็นสีขาว ถ้ามีการทำชิ้นไหนที่เป็นสีใหม่สีมันจะผิดกัน อันนี้คือได้เดิมไง สวยจริงๆ เห็นแล้วยิ้มเลยจริงๆ ตัวหลังคาสลูปสามารถเปิดได้นะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของตัว minor change เนี่ยจะสังเกตจะมีเรื่องของ Blue Efficiency ตัวนี้จะมีติดข้างรถด้วยเนาะ อ่ะไปเดี๋ยวพาทุกคนไปดูในรถกันดีกว่า โอเค ก็มาดูในส่วนของภายในห้องโดยสาร C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ กัน ก่อนอื่นเลยนี่คือกุญแจเนาะ อันนี้คือเปลือกของตัวกุญแจนะครับ ใช้งานง่ายครับ แค่ปลดล็อกแล้วล็อกรถปกติเลย แล้วก็เปิดฝาท้ายจากตัวรีโมทได้นะครับ เวลาต้องการสตาร์ทก็แค่เหยียบเบรกนะครับ เสียบแล้วก็บิด ง่ายๆนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เนาะนะครับ ก็สร้างแรงม้าได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะบอกเลย โอเค ภายในรถมาดูกันนะครับ ภายในรถสิ่งที่เราเห็นเลยคือภายในเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ครบนะครับ เบาะเป็นไฟฟ้าทั้งสองตัวนะครับ ไม่ใช่เป็นเบาะไฟฟ้าแค่ปรับเอนนะ เบาะไฟฟ้าเต็มตัวทั้งเลื่อนนะครับ ปรับหัวหมอนต่างๆ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แล้วก็มี memory ด้วยกันทั้งหมดสองฝั่ง ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนข้างด้วยนะครับ ที่ล็อกรถปลดล็อกรถต่างๆ ตัวนี้เก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับ ปุ่มไม่ลอกไม่เลือนเนาะ โอเค เบรกมือนะครับ มีการเปิดเบรกมือแบบไฟฟ้าด้วยเนาะ ไฟหน้าเป็นออโต้นะครับ ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ ให้ความเร็วความเร็วต่ำนะครับ น้ำหนักเบา ความเร็วสูง น้ำหนักมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟปัดน้ำฝนต่างๆ ใช้งานได้ง่ายครับ มี cruise control ให้ มี telescopic ให้นะครับ แล้วก็หน้าจอตรงกลางนะครับ เดี๋ยว insert เข้ามาดูได้เนาะ นะครับ หน้าจอตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที นะครับ ก็มีเรื่องของตัว อ่าเป็นสีแล้วแสดงผลแบบเป็นสีใช้งานง่าย ดูแลดีนะครับ คันนี้สวยๆ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ กระจกหลังก็เป็นกระจกแบบตัดแสงเนาะ แล้วก็เหนือศีรษะก็จะเป็นที่อยู่ของม่านบังแดดนะครับด้านซ้ายด้านขวา นะไฟส่องแผนที่ต่างๆ ใช้งานได้ครบนะครับ นี่ด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับ มีม่านให้ แล้วตัวนี้คำว่าหลังคาแก้วคือมีม่านซันรูฟสองตัวเนาะ มีซันรูฟทั้งตัวฝั่งคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลัง มีหลังคาซันรูฟให้ด้วย แล้วก็สามารถเปิดได้แบบนี้ด้วยนะ นะ เจ๋งไหม แล้วตัวนี้พอเป็นเรื่องของตัวท็อปนะครับ ก็จะได้เรื่องของตัว motion sensor กรณีที่เกิดเราล็อกรถอยู่นะครับ มีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหว หรือมีขโมยขโจรเข้ามาในตัวนี้นะครับ รถก็จะเกิดร้องขึ้นมาทันที นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่รถต่างประเทศมีให้ และเป็นมาตรฐานได้อยู่ส่วนของต่างประเทศเนาะ โอเค หน้าจอตรงกลางใช้งานได้ปกติครับ คมชัดเลย เครื่องเสียงจุดขายตัวหนึ่งนี่คือเครื่องเสียงที่เป็นของ Harman Kardon นะครับ เสียงดีมาก คือขับไปแบบสบายใจอ่ะ เวลาใช้แล้วก็ฟังรู้สึกสบายใจมากนะครับ โอเค ไฟฉุกเฉินต่างๆ ไฟ Eco แสดงสถานะต่างๆ แอร์เป็นแบบ Dual Zone นะครับ แยกซ้ายขวาด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังสามารถออกมีช่องแอร์ ช่องออกของแอร์ด้วยเนาะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ เจ็ด speed เนาะ ใช้งานง่าย พี อาร์ เอ็น ดี แล้วก็สามารถปรับโหมดเป็นแบบ Paddle Shift ได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดของเกียร์ได้ ไม่ว่าจะเป็น Eco นะครับ Sport หรือว่าเป็น Manual ก็ตามแต่นะครับ เมาส์ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ปิดสัมภาระต่างๆ วางแก้วต่างๆ ครับ holder ต่างๆ ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ สวยอ่ะนะครับ อยากบอกอย่างหนึ่งเลยว่าขับ C Class คันนี้มันโก้จริงๆ อ่ะ ทีนี้ไปดูด้านหลังกันดีกว่าไป โอเค มาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง C Class อ่ะ เมื่อกี้เป็นตำแหน่งที่ผมนั่งได้นะแล้วก็เหลือพื้นที่หน่อยนะครับตรงนี้ผมนั่งเนี่ยนะ เวลานั่งก็จะประมาณนี้นะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร จะรู้สึกว่าคันนี้มันจะเป็นโป่งโดยพิเศษ ถ้าปกตินั่ง C Class ทั่วไปเนี่ยนะครับ มันจะดูรู้สึกว่าอึดอัด แต่เนื่องจากมันมีหลังคาสลูปเนี่ย มันเลยรู้สึกว่างเนาะ คันนี้เป็นข้อได้เปรียบมากๆเลยในสิ่งที่ผมชอบ โอเค ตรงกลางก็เป็นที่อยู่ของที่เท้าแขนนะครับ กดเปิดในส่วนของ ที่วางแก้วแบบนี้นะใช้งานได้ครบชีวิตดีจังเลย นะ นั่งสามคนนั่งสี่คนสบายๆครับคันนี้ไม่มีปัญหาเลยเนาะลูกเด็กเล็กแดงไอตัวเล็กเอาไอตัวเล็กมานั่งไอตัวเล็กก็ตั้งนี้นั่งนั่งตรงนี้ได้ด้วยนะนะครับเอามา เนาะ ตัวเบาะอยากให้ดูเรื่องตัวเบาะตัวเบาะเนี่ยมันจะไม่เป็นเหมือนกับรถทั่วไปที่อยู่ในตลาดในประเทศนะก็จะมีเรื่องของตัวเบาะหนังปกติแล้วก็เป็นรอยผ้าอยู่ตรงกลาง ตัดแบบนี้หาได้ยากเนาะไม่มีรถไทยแน่นอนผมไม่เคยเจอแต่เจอในส่วนของตัวรถนำเข้าอ่ะทีนี้ไปดูห้องสัมภาระท้ายกันดีกว่าเป็นไง อ่ะ มาดูห้องสัมภาระท้ายกัน ห้องสัมภาระท้ายคันนี้เป็นไง กว้างไหมกว้างอยู่นะนะครับ หลายคนบอกเอาไปนอนได้ปะมันก็นอนได้เหรอ แต่มันไม่น่าจะเหมาะเลยเพราะไม่น่าจะสบายสักเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ได้โดยรวมเลยถือว่ากว้างมากนะครับ หลุมยางอะไหล่ดูสวยนะครับ แล้วก็ไม่มีชนแน่นอนทุกคันในการขายของเต็นท์ Double T Used Car ไม่มีชนหนักแน่นอน ไม่มีจมน้ำแน่นอน เครื่องเกียร์สมบูรณ์แน่นอน เอาไปใช้ happy happy นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นมาตรฐานของรถยุโรปเนาะ มีป้ายสามเหลี่ยมให้เวลาเกิดรถเสียต่างๆ มีป้ายวางไว้ป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุตามหลังมา สวยๆ ที่อยู่ภายใต้กระโปรงรถ ซี หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นี่คือเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ตระกูลใหม่นะครับ เป็นหัวฉีดตรงเรียบร้อยนะครับ สร้างแรงม้าได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ดูแลง่าย ง่ายมากอะนะครับ ดูแลง่ายสุดๆเลยนะครับ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อย เปลี่ยนของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้เอาไปพร้อมใช้แน่นอนนะครับ สังเกตนะครับ รถคันนี้ได้เดิมขนาดไหน เดี๋ยวเชิญทุกท่านมาดูกันนะครับ ตัวรถคันนี้ตะเข็บเดิมนะครับ ทั้งแก้มด้านซ้าย แก้มด้านขวา แม้กระทั่งในส่วนของตัวกระโปรงหน้า รถผ่านไป สิบสาม ปี กิ๊บกิ๊บแบบนี้หาได้ยากมากนะครับ คานหน้าได้เป็นแบบเดิมนะ เดิมหมดเลย แล้วฟังเสียงเครื่องนะครับ ไม่มีเสียงวาล์ว รถพร้อมใช้และรถดีมากๆจริงๆนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองใช้งานจริงเดินทางไกลประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือเป็นเรื่องพื้นฐานเป็นปกติ ติดมากหน่อยเข้าในเมืองติดจัดหน่อยอาจจะมีเลขแปดเลขเก้า อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับรถหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวการรีวิว Mercedes-Benz C-Class ซี หนึ่งแปดศูนย์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ผมขออนุญาตไปก่อน สวัสดีครับ